สวัสดีค่ะ สเป็คนะคะ วันนี้มาทำหน้าผากนะคะที่บีพราวด์นะคะ กับคุณหมอยุ้ยนะคะ ปัญหานะคะที่อยากจะมาทำหน้าผากที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าเป็นคนที่หน้าผาก ลึกนะคะแล้วก็เพื่อจะมาเสริมโหงวเฮ้งด้วยค่ะ ก็หลังจากที่ได้ไปคุยกับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็แนะนำนะคะว่า จะเหลาตรงนี้ออกหน่อยแล้วก็ ตกแต่งซิลิโคนค่ะ เพื่อจะให้ตรงนี้มันดูเรียบเนียนแล้วก็ดูละมุนขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็คือหลังจากที่หมอเข้าที่เข้าไปนะคะ ก็หมอเขาก็จะวัดซิลิโคนก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดยาชาตอนที่เจ็บอย่างเดียวก็คือเจ็บที่ยาชาอย่างเดียวนะคะ เพราะเป็นคนที่กลัวเข็มค่ะ หลังจากที่ฉีดยาชาไปแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แล้วก็ออกมาก็เป็นหน้านี้ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่ทำแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะทำให้หน้าหวานขึ้นนะคะ แล้วก็มีหน้าผากที่โหนกนูนขึ้นนะคะ ละมุนขึ้น ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากจะทำหน้าผากนะคะ ก็แนะนำให้ที่นี่เลยนะคะ บีพราวด์คลินิกนะคะ